เก่ง ไฟฟ้าสู้ๆนะคะ ไฟฟ้าสู้ๆนะคะ ตอนนี้ก็กำลังทำการรื้อนะคะปลดนะคะปลดล็อกสายไฟออกทั้งหมดนะคะ ตอนนี้ก็ช่วยๆกันนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงที่กำลัง เก็บทุกอย่างนะคะ ให้มันเรียบร้อยนะคะ แต่ละจุดแต่ละจุดนะคะ เพื่อนๆ ดูสายไฟไม่รู้สายไฟอะไรไม่ต่อสายอะไรนะรวมในนี้หมดเลยมันเลยหนักนะคะ <laughs> ก็คงจะต้องใช้เสาอย่างใหญ่แล้วเนาะเนี่ยเนาะขนาดใหญ่กว่าเดิม มั่นคงกว่าเดิมนะคะ ตรงนี้นะคะ หรือจะเปลี่ยนเป็นใต้ดินดีคะ ตอนนี้ก็กำลังขยันทำงานกันนะคะน้องๆไฟฟ้าเขา นะคะ ก็จะทำการรื้อนะคะรื้อเก็บม้วนเก็บม้วนเลยค่ะเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้ก็มีแต่คนหล่อๆนะคงจะทำได้เร็วอยู่หรอกค่ะว่ารู้สึกว่าหนุ่มไฟฟ้ามีแต่หนุ่มหล่อนะคะเนี่ย นะคะหนุ่มหล่อนะคะ
โล่แห้งครับ
ยิ้มหน่อยค่ะคนหล่อหล่อตายว่าสันมูคนว่า <laughs> มีแต่หล่อนะคะเนี่ยหนุ่มหล่อทั้งนั้นเลย ก็กำลังจะเริ่มรื้อจากด้านโน้นนะคะเพื่อนๆนะคะรื้อเก็บมาเรื่อยๆแล้วนะคะ จะโค้งโน้นนะคะเพื่อนๆ เสาที่หักทั้งหมดมี26 ต้นนะคะ อันนี้ก็รื้อมาก็ได้1/3แล้วเนาะ ถือว่าเป็น1/3แล้วนะคะ ก็รื้อมาเรื่อยๆนะคะ เนี่ยตรงนี้นะคะ นะคะเพื่อนๆนะคะ เป็นไงคะการทำงานก็ต้องพร้อมนะคะ หลังจากที่มีเสาไฟหักโค่นล้มแล้วก็จะต้องรีบทำนะคะ รีบทำนะคะ ใช้เวลานี่ก็ทำมา1 ชั่วโมงแล้วก็ได้ เก็บมาจากด้านนู้นแล้วเนาะเสร็จแล้วใช่ไหมด้านนู้นนะ ไวเนาะ
ไวครับระดมทีม
ระดมทีม3-4 อำเภอ ทั้งจังหวัดมาที่หมดเลยนะคะ เพื่อนๆนะคะ นี่คือประเทศไทยนะคะ ความพร้อมนะคะ มีพร้อมก็น่าจะประมาณ3 วันเสร็จเนาะ
2 วันเสร็จครับ
ตีให้3 วัน <laughs> เออนะคะ <laughs> นะคะ นี่นะคะก็เป็นการทำงานของทีมเจ้าหน้าที่ไฟฟ้าของจังหวัดนครพนมระดมกันมาหมดเลยนะคะ ทุกคนนะคะ นี่ค่ะนะคะ นี่กำลังจะเริ่มดำเนินการแล้วนะคะ เสาหักตั้งแต่นู้นนะคะเพื่อนๆนู่นเลยนะคะนู่น ตรงรถด้านนู้นเลย ตอนนี้วิ่งได้อยู่แค่เลนเดียวแบ่งกันวิ่งนะคะ โชคดีนะคะ ที่เสาล้มไม่มีอุบัติเหตุไม่มีรถยนต์ผ่านนะคะ ไม่งั้นก็ ยังคิดไม่ออกเลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ กับคนที่อยู่ภายในรถนะคะ ค่ะ เริ่มเก็บเข้ามาแล้วนะคะ นี่คือบริเวณที่เริ่มเก็บมาแล้วนะคะ เพื่อนๆ นะคะ นี่นะคะ ก็ทำงานกันอย่างรวดเร็วนะคะ คือบอกว่าเก็บให้เสร็จภายใน 2 วัน แต่ว่าการวางเสาก็คงจะใช้เวลาอีกระยะหนึ่งนะคะ เริ่มรื้อมาจากด้านโน้นแล้วค่ะเพื่อนๆ โน่นตรงโน้นนะคะ เริ่มรื้อมาแล้วค่ะ นะคะ ก็ขอรายงานสถานการณ์นะคะ พายุฝนนะคะ เข้าที่อำเภอธาตุพนมเนาะ บ้านบุ่งฮีนะคะ ทำให้เสาไฟฟ้าหักเป็นระเนระนาดเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ เนื่องจากว่าดินอ่อนดินทรุดนะคะ เสารับน้ำหนักไม่ไหวแล้วค่ะ ลมแรงด้วยนะคะ ก็กำลังรื้อออกนะคะ เพื่อนๆ นะคะ นี่คือสถานการณ์ของไฟฟ้า เสาไฟฟ้าหักอยู่ที่อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนมค่ะ นะคะ